รีวิว Patch Update วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Halloween Festival เดตประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Global Festival Halloween X ลอยกระทงครับ อัปเดตทีมแผนที่ใหม่เทศกาล Halloween X ลอยกระทงครับ ทั้ง Village และ China เลยครับ ปรับไอเทม drop ใหม่ใน Matchmaking ครับ สะสมตัวอักษร G H O S T Ghost ครับ เพื่อนำมาแลกไอเทมที่ เอ็น พี ซี มิเชลชไนเดอร์ครับ สะสมตัวอักษร ห้า แบบ ห้า ชิ้นครับ เพื่อมาแลกเอาเซต Ultimate Hunter ครับ แอบกระซิบครับ status โคตรจะดีเลยเลยครับ ฝั่ง Normal ครับ ปรับ อี เอ็กซ์ พี แก๊ง buff ที่ผู้เล่นได้รับจาก Daily Quest อัปเดต dungeon Arcade พิเศษครับ Arcade Halloween ticket Arcade สามารถหาซื้อได้จาก เอ็น พี ซี ยูกิและหมิงหมิงครับ ราคาบัตรลงดันใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค
You fucking fucking you bloody you bloody.
โอ้ยเหี้ยดันเหี้ยอะไรเนี่ยยากชิบหาย โดยจะมีการ drop ไอเทมจากบอสครับ ไอเทมที่หาได้จากบอสฮาโลวีนครับ เป็น Demon Lord ครับ แอมซอมบี้ครับ Hunter Trick or Treat ครับ Witch Pumpkin Boomstick และก็ Pumpkin Egg ครับ ในระหว่างทางลงดันครับ monster สามารถ drop ตัวอักษร D E V I L Devil ครับ สามารถสะสมตัวอักษรตัวละ หนึ่ง ชิ้นครับ พร้อมเงิน สองหมื่น เซน สามารถนำมาแลกกล่องสุ่ม Pumpkin Egg ได้ที่ เอ็น พี ซี มิเชลเชเดอร์ครับ นะโม
โอ้ยสัตว์เอ้ย
อัปเดตพาหนะใหม่ครับ Witch Pumpkin Boomstick ครับ
This is my boomstick!
อัปเดตสัตว์เลี้ยงใหม่ในรอบปี อัปเดต Reaper ครับ สัตว์เลี้ยง สอง status ตัวแรกของเซิร์ฟเวอร์ครับ Crit Damage บวก เอช พี สามารถหาได้จากกล่องสุ่ม Pumpkin Egg ครับ Halloween Edition มีเพิ่มเติมไอเทมสว่านใหม่ครับ Hunted Deal หนึ่งชั่วโมง หนึ่งหัวครับ อัปเดตไอเทมแลกเปลี่ยนใหม่ที่ เอ็น พี ซี มิเชลชไนเดอร์ครับ อัปเดตไอเทมต่างๆมากมายครับ เข้าภายในกล่องสุ่มของอีเวนต์ฮาโลวีนครับ ปรับ Balance Matchmaking ครับ ลดระยะเวลาจาก ห้า นาทีเหลือเพียง สาม นาทีครับ และก็ไม่สามารถใช้งาน E-Special ของบอสแปลงร่างได้เลยครับผม ปรับ Max เอส พี ครับ ให้เหลือแค่ สามพัน เท่านั้นนะครับ ก็คือ E ได้ครั้งเดียว แล้วก็จะไม่เจอเคลียน W แล้วเลยครับ ปิดการใช้งานไอเทมเกิดไวด้วยครับ ส่งท้ายอีเวนต์อัปเดตครับ อัปเดตกิจกรรมออนไลน์สะสมชั่วโมง Playtime แจกฮาโลวีนคูปองครับสองชั่วโมงมีโอกาสได้รับหนึ่งถึงสองใบครับสามชั่วโมงหนึ่งถึงสามใบสี่ชั่วโมงสองถึงห้าใบและห้าชั่วโมงมีโอกาสได้รับสองถึงห้าใบเลยครับ อัปเดต patch ใหม่ใหญ่เบิ้มฮาโลวีนที่โซนโฟแล้วเจอกันสวัสดี